ดูกันใหม่ครับกับอันนี้น้องอะไรนะ
โหแทบชนเซ็นเซอร์ครับ ช่างพีท
When I see your monster, and they're so brave and chase them.
Topeng.
I see your monster, I see your pain. Tell me your problems.
โอเคครับผมก็ต้องขอสวัสดีทุกคนครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับนายชัยของดีมีวิชนท้ายนะครับผมก็ อี พี นี้ก็จะพาทุกคนไป คัดเป็นตัวแข่งกันนะครับผมที่ว่าตัวขับไม่พอนะแล้วมี ช่างมาอีกนะครับผมประมาณหกคนนี่แหละเออ ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยละกันครับผมขอคนละไลค์นะเป็นกำลังใจให้ผมว่ามาดูกันครับผมว่าผมจะผ่านเข้าหรือเปล่านะ ก็ น่าจะเป็นสอง อี พี นะครับผมคลิปนี้เออ ก็รอบแรกก็ อี พี แรกก็ ขับให้ช่างดูนะครับผม อี พี สองก็แข่งที่สนามเดรกครับผมที่สนามบุรีรัมย์นะครับผมเออ ก็ มีทั้งหมดก็ต้องคัดเข้านะครับผมหกคนเท่านั้นนะ แล้วเอาไปแข่งกัน ประมาณนั้นครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ผมครับผมไปรับชมกันดีกว่าครับผม มาดูพีกันครับทุกคน โอ้ ตึงจัดอะครับทุกคน เอาวะ มาดูช็อตต่อไปครับผม เป็นไง แม่งตื่นเต้นชิบหายครับทุกคน เริ่มตื่นเต้นแล้วครับผม เอาเรื่องครับผม รถน่ะเอาเรื่อง
เอายังเอายัง
มาดูช็อตต่อไปครับผม
มาวันนี้เราจะเห็นเวลากันด้วยนะครับ
เอาจริงแล้วนะครับทุกคน
สองร้อยเมตรเนาะ แต่นั่งยังโอเคนะเห็นเวลากัน
โหตัดยับครับทุกคน ตัดครับ
ยิ้มแล้ว ให้เข้าตาช่างเราพอ มา ดูเวลาหน่อยไหมดูเวลาหน่อยไหมเรา
วายุครับผม มาดูหมีกันครับผม อันนี้เป็นรถของพี่ออยนะครับผม โอ้
เฮ้ยลงสนามมากันนี้ยังตื่นอยู่แล้วเนี่ย เอาเลยได้เลยใหม่เลย
ตื่นเต้นครับผมเมื่อกี้นะ โหบัญยางครับผม มาดูกันครับ โหวิ่งไม่ได้ครับ เกียร์สองครับทุกคน เกียร์สองนะฮะเมื่อกี้
เสียเลยเลือกเลือกถูกตัวไม่เนาะเพราะว่าที่อันดับ
ไฟครับ
ไปไปไป
เบิร์นยางครับผม
มามาดูกันใหม่ครับกับอันนี้น้องอะไรนะน้องหมีน้องหมี
โหแทบชนเซ็นเซอร์ครับทุกคน เฉียดนิดเดียวครับผม ตึงว่ะเฮ้ย ต่อไปครับผมนานะ ชื่อนา เด็กชายมะระ มาดูกันครับผม ตัวตึงอีกคนหนึ่ง รถของพี่ออยนะครับผม คันละสองคนนะ อันนี้มีมาหลายช่างครับผม ไม่หลายดี มีมาห้าช่าง ตอนนี้รถของพี่อาร์มครับผม เล่นโชว์มาใหม่ นี่รถของพี่ออยครับแอดมินออยนะครับผม ใหม่ๆร้อนๆเลยครับทุกคน
นี่นี่ไฟนะครับ ดูไฟก่อนออกตัว
เอาเลยครับผม อันนี้ก็ให้ช่างดูก่อนครับผม
เด็กดูห้าคนครับ หนึ่งคนห้าคน
คันนี้ไม่ตัดนะครับผม คันแรกเมื่อกี้ตัดยับเลยครับผม กว่าจะถึงเส้นชัยนะ ได้ เก้าจุดเก้า ครับผม บาสกันนะครับผม ลองของช่างพีนนะครับผม โอ้เรียกครัดเนียนๆเลยครับผม ไม่มีบิน ไม่มีเหิน มาดูกันครับผมเอาจริงแล้วนะ รถของช่างพีท โอ้ บินครับทุกคน บินว่ะเฮ้ย โอ้ตัดยับเลยครับผม เอาเลยครับผม รถของพี่อาร์ม เอาแล้ว เอาแล้ว ได้ลองของพี่อาร์มนะครับผม เดี๋ยวพาไปดู ของช่างพีทก่อนนะครับผมเหลืออีกคนหนึ่ง ยังไม่ได้ เช็ดนะครับผมเหลืออีกคนนะ มาดูกันนะครับผม อันนี้ก็เป็นปอปอกี้ เลยคัดเนียนๆเลยครับผม มาดูปอกันนะ จะเป็นไงครับผม บาทเมื่อกี้รอลอยครับผม โอ้โห เอาอะ รถนะครับผม มาดูกันครับ ปอบอกว่าเอาเลยนะ ยิ้มเฉยว่ะทุกคน โอ้โห เอาว่ะ ตัดครับผมตัด ตัดคนถึงเข้าเส้นหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับผม น่าจะใช่เลย มาดูโจเซ่กันนะ ไม่ใช่ดิโจคางแตกนะครับผม บิดกันลั่นเลยครับผม ใส่กันลั่นเลย ให้ดูบรรยากาศดีกว่าครับผม ขี้เกียจพูดนะ ตัดครับผม มาดูโจกัน
เอาไม่พูดอะไรเลย
ได้
ไม่พูดอะไรเลย
พูดดีกว่า มาดูโจกันนะทุกคน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย โจเซ่นะครับ
เอาแล้วทุกคน
ไว้ในใจมองจากการขับแล้วให้คิดในใจว่าใครบ้าง มา
ตัดครับผม
สูงด้วยพี่โค้งที่เราใส่ไปตอน
เฮ้ยเมื่อกี้รู้สึกว่ามันจะนอนหมอบไม่รู้นะใคร
มาเอาเลย ระวังรถนะ นี่ ก่อนรถที่ไม่บิดไม่ไปคือมันลื่นพี่ใช่
อันนี้แค่ให้มันลองรถเฉยๆ
อืม
ลองให้ช่างนี่นะ
อืม
ช่าง
ที่เลยน้องชาย
จำช่างอ้วนๆนะ นายชัยนะครับ ของดีไม่มีคน
มาดูหมีมือเปิดกันนะครับผม เป็นของรถของ ช่างอะไรไม่รู้ผม ไม่รู้ไม่รู้จักชื่อนะ อยู่กับมีมือเปิดนะทุกคน รถนี้มันไม่เคยได้นะครับผม สองรอบแล้วนะ เห็นรอบแรกเกิด ใส่เกียร์ยาก มาดูกันครับผมอันนี้ก็เป็นคันสุดท้ายนะทุกคน ให้ขับช่างดูนะครับผม มาดูวายุกันครับ เอาเรื่องนะครับผม วายุ เอฟ ซี ค่อนข้างเยอะนะทุกคนครับ ดูการเบิ้ลครับผม การเบิ้ลก็เอาเรื่องแล้วนะทุกคน โอ้บินว่ะเฮ้ย สับสามยังบินทุกคน ก็คันนี้ตัดนะครับผมเมื่อกี้นะ ดูให้ดูสเตอร์กันครับผม นี่ครับผมกี่ฟันไม่รู้นะ แต่ว่าเมื่อกี้ก่อนเข้าเส้นชัยประมาณ ห้าเมตรนี่แหละตัดก่อนนะครับผม ก็อันเก่าค่อนข้างที่จะ เรียกได้ว่าอันเก่าแรงกว่านะครับผมอันนี้ก็ทำใหม่มามาเหมือนกันครับผม เป็นชมมาใหม่ ก็เป็นคันม่วงนะ คันม่วงตัดดำนะของอันเก่า เอาเรื่องครับผม พอไล่ครับทุกคน อันนี้ก็มีดุมย่อด้วยครับผม ดุมย่อหน้าหลัง
นี่ละใครวะ
รถของพี่ เออพี่ออย แล้วมาดูกันครับผม
ไม่มันใจคิดว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น ยังไงเนี่ย ยังไม่มั่นใจ ได้ได้ได้
บินครับ
วายุตกรอบแล้วรอบนี้พี่
บินมาเลย
ถ้ารถไม่ได้เดี๋ยวจะยกมา
มาดูรอบต่อไป โอ้ยตัดก่อนนะครับทุกคน